คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมกันได้ทุกแพ็คในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยสนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปคลิก เลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue archive ครับวันนี้เราจะมาแนะนำแนวทางการฟาร์มกิจกรรมอาทาเชียอาร์คหรือเรียกสั้นๆว่าอาห้ากันละกันนะครับโดยกิจกรรมนี้จะเริ่มวันที่ ยี่สิบสอง สิงหานี้ซึ่งถือว่ากิจกรรมนี้เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ได้ของรางวัลเยอะมากๆเลยนะครับแต่ของรางวัลจะได้มากขึ้นก็คือเมื่อเรามีการจ่าย Action Point ครับผมที่มากตามไปด้วยดังนั้นนะครับผมนะท่านไหนที่มีการฟาร์มนะครับผมของ tier หรือปัจจุบันเรียกว่าเออหรือกิจกรรมทุกอย่างครบเรียบร้อยแล้วรู้สึกว่าเออตรงนี้มันไม่ค่อยมีอะไรทำแล้วนะครับนะแนะนำว่าให้เริ่มทำการดอ Action Point นะครับผมนะ Action Point เรียบร้อยครับผมเพื่อที่จะได้เอามาเล่นในส่วนของกิจกรรมอาทาเชียอาร์คให้เรียบร้อยนะครับนะซึ่งแน่นอนครับผมว่าถ้าเกิดใครที่ยังฟาร์มไม่เสร็จแนะนำให้ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆนะเพราะว่ายังไงตอนนี้ก็เป็นช่วงคูณสามซึ่งต้องบอกว่าค่อนข้างจะหายากมากนะ ส่วนลักษณะการเล่นของเกมกิจกรรมนะครับผมนะอาห้านี้นะครับนะก็จะมีลักษณะดังต่อไปนี้เลยครับ นี่คือหน้าตานะครับผมในส่วนของกิจกรรมนะครับผมนะก็คือเราก็จะมีการเข้าไปที่ area นะครับผมนะเดินตารางครับผมยึดครองพื้นที่นะครับนะและเมื่อยึดครองพื้นที่เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะส่งนักเรียนครับผมเข้าไปทำการฟาร์มของต่างๆนะครับผมหน้าตาจะคล้ายๆในส่วนของกิจกรรมอ่าฮิกิเอโกะนะครับผม summer นะครับผมประมาณนี้เลยนะก็เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของตารางต่างๆนะ อ่านะครับผมนะเนี่ยครับผมมันจะเป็นตารางต่างๆประมาณนี้นะ เวลาเราจะฟาร์มอะไรขึ้นมาด่านไหนครับผมนะเราก็สามารถคลิกไปที่ครับผมและเลือกตรงนี้พูดมาปุ๊บอ่าและจากนั้นครับผมมันก็จะมีช่องนักเรียนให้เราใส่นะครับพอเราใส่นักเรียนเข้าไปตรงส่วนนี้เนี่ยอัตราการ drop ของตรงส่วนนี้ก็จะเยอะขึ้นนะครับผมกด auto set ได้เลยนะครับนะปุ๊บขึ้นมาเนี่ยมันก็เห็นมาจากปกติเนี่ยก็จะเยอะขึ้นมากกว่าเดิมนะแต่ว่าด่านที่เห็นครับผมมันมีด่านเยอะมากนะครับผมนะเราจะฟาร์มด่านไหนนะครับผมเห็นไหมมันก็ค่อนข้างจะเยอะนะ อ่ะในส่วนของ area ที่หนึ่งนะครับนะก็จะมีหน้าตาดังนี้นะครับ นี่คือหน้าตาของ area ที่หนึ่งนะครับนะซึ่งเราจะสามารถฟาร์มได้สองจุดก็คือ หนึ่ง เอ กับ หนึ่ง บี นะครับซึ่งแน่นอนครับผมว่า หนึ่ง บี อ่ะมันคือตัวหลอกนะครับนะแนะนำให้ไปฟาร์ม หนึ่ง เอ นะครับผมนะเพราะว่า หนึ่ง เอ เนี่ยจะสามารถได้ของครับผมเพื่อปลดล็อก area ที่สองได้นะครับส่วน หนึ่ง บี อ่ะมันเอาไปปลดล็อก area ที่สามดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไปฟาร์ม area หนึ่ง บี เนี่ยแล้วเราไม่ปลดล็อก area ที่สองเนี่ยเราก็ไปไหนไม่ได้นะครับนะดังนั้นนะครับผมนะ ไปเอา area ที่สองครับผมตรงส่วนนี้ให้เรียบร้อยนะครับนะฟาร์มที่ หนึ่ง เอ นะ หนึ่ง เอ ฟาร์มเท่าไหร่นะครับผมนะอ่ะโดยหลักๆครับผมนะเราต้องใช้ครับผมนะในการฟาร์ม หนึ่ง เอ ก็จะประมาณนี้นะครับผมเราต้องดูในส่วนของตารางของในร้านค้านะครับอันนี้คือปริมาณของที่ใช้ในร้านค้านะครับโดยเราจะทำการฟาร์มของครับผมนะเพื่อให้ได้ gate unlock code นะครับผมนะใช้อ่าชิปนะครับผมทั้งหมด ห้าร้อย อันนะครับนะดังนั้นเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยเราอย่าเพิ่งซื้อของร้านค้าอะไรทั้งสิ้นนะครับให้ไปซื้อในส่วนของชิปนะครับผมนะอ่า gate unlock code ครับผมห้าร้อยอันนะครับเมื่อเราปลดล็อกนะครับผมนะซื้อของเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วเรากลับมาที่ด่านปุ๊บเนี่ยมันก็จะเข้าสู่ area ที่สองได้นะครับผมนะเราก็จะเข้าสู่ area ที่สองมันก็จะประมาณนี้ต่อไปนะครับนะอ่ะ จากนั้นครับผมนะก็จะเข้าสู่ในส่วนของ area ที่สองนะเราก็จะพูดในส่วนของจุดฟาร์มนะครับผม area ที่สองกันต่อเลยนะครับโดย area ที่สองครับผมหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับนะพอจุดสองขึ้นมาปุ๊บเนี่ยอย่างที่เห็นเลยว่ามีจุดให้เราฟาร์มหลายจุดมากนะครับนะซึ่งแนะนำนะครับผมนะจุดที่จะใช้ในการฟาร์ม area ที่สองเนี่ยผมก็ขอแนะนำนะครับผมนะมันมีจุดฟาร์มหลายจุดอยู่เหมือนกันนะแต่ของที่คุ้มที่สุดนะครับนะก็คือ อันนี้เลยครับ อ่ะ สาม บี นะครับผมนะตำแหน่งคือที่ดูสุดนะครับผมนะน่าจะเป็นตำแหน่งในส่วนของ สาม บี นะครับนะ อืม อ่ะ สาม บี กับ อ่า สอง บี นะครับผมนะแนะนำฟาร์ม สาม บี ดีกว่าคุ้มกว่านะครับผมนะ สอง บี เนี่ยมันจะเป็นการ drop ของ สาม อย่างครับผมนะก็คือ drop ทั้งชิปนะครับผมฟิลแล้วก็อ่าเบอร์เกอร์ช็อกโกแลตนะครับนะดังนั้นเนี่ยแนะนำฟาร์ม สาม บี คุ้มที่สุดเลยพอเราฟาร์ม สาม บี เสร็จปุ๊บนะครับนะเราต้องให้ได้ในส่วนของปริมาณของที่เราต้องการนะครับนะซึ่งตัวด่านนะครับผมนะที่เราจะใช้ในการปลดล็อกนะครับ area ที่สามเนี่ยเราก็จะต้องใช้ของประมาณนี้นะครับอ่ะ gate lock unlock อ่า gate unlock code นะครับผมนะจะใช้ทั้งหมด สองพัน ชิ้นนะครับนะเพื่อทำการปลดล็อกดังนั้นเนี่ยเราต้องก็ฟาร์มในส่วนของด่าน สาม บี นะครับผมนะให้มีอ่าของครับผม อ่าให้ได้ชิปนะครับเอ้ยต้องว่าฟิลนะครับผมนะให้ได้ฟิลเนี่ยทั้งหมด สองพัน อันนะครับผมนะเพื่อทำการซื้อของชิ้นนี้และไปปลดล็อกในส่วนของ area ที่สามนะครับผม step ถัดไปนะครับ อ่าพอซื้อเสร็จปุ๊บนะครับผมนะเราก็จะเข้าสู่ area ที่สามนะ area ที่สามก็พุทปั๊บปุ๊บเราก็จะเข้าสู่ตรงนี้เลยนะอ๋อเพิ่มเติมแล้วกันนะครับนะถ้าเกิดใครนะครับผมนะยังไม่สามารถตีบอสตรงส่วนนี้ได้คือคุณต้องเคลียร์ไอ้พวกลูกน้องตรงส่วนนี้นะครับนะมันจะเป็นหมายเลขหนึ่งนะครับนะก็เคลียร์ลูกน้องหมายเลขหนึ่งตรงส่วนนี้ให้หมดก่อนและเมื่อเคลียร์เสร็จปุ๊บเนี่ย barrier มันจะหายไปแล้วเราจึงสามารถตีได้นะครับนะดังนั้นถ้าเกิดใครที่ไม่สามารถคลิกตรงส่วนบอสตรงส่วนนี้ได้คือคุณต้องคีย์ตีหมายเลขหนึ่งนะครับผมนะเนี่ยอย่างเช่นหมายเลขสามเนี่ยมันยังอยู่ใช่ไหมก็มี barrier อยู่ของผมนี่คือตีหมายเลขหนึ่งหมดสนามเรียบร้อยแล้ว barrier มาถึงเปิดขึ้นมานะครับ อ่ะโอเคนะครับนะ อ่าเข้าสู่ area ที่สามกันต่อนะครับ หน้าตาของ area ที่สามนะครับนะก็จะมีประมาณนี้นะครับ อ่ะก็เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับนะ area ที่สามเนี่ยต้องบอกเลยว่า มีจุดที่น่าสนใจนะครับผมนะในการฟาร์มเยอะขึ้น แต่ถ้าเกิดถามว่าอันไหนนะครับผมนะคุ้มสุดนะครับผมในการฟาร์มนะครับนะผมก็ขอแนะนำนะครับนะ ด่านนี้เลยนะครับนะอันนี้อาจจะดูยุ่งยากนิดนึงแต่ก็คิดว่าคุ้มที่สุดแล้วก็น่าจะเป็นตำแหน่ง สาม ซี นะครับนะ ตัวตำแหน่งของ สาม ซี เนี่ยมันจะได้ของครับผมนะที่ปลดล็อกเยอะที่สุดนะครับนะ อืมนั่นแหละครับนะ สาม ซี คือเยอะที่สุดแล้วล่ะนะ ก็ในส่วนของตำแหน่ง สาม ซี นะครับผมนะมันเป็นอยู่ตำแหน่งที่เราต้องเคลียร์พวกลูกน้องนะครับผมนะตำแหน่งพวกจุดนี้ให้หมดเลยดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเขาเราต้องการจะฟาร์ม สาม ซี เนี่ยเราก็ต้องไปไล่ตีนะครับผมนะพวกลูกกระจอกทั้งหลายครับผมนะให้เรียบร้อยก่อนแล้วเราถึงจะสามารถปลดล็อกในส่วนของตำแหน่ง สาม ซี ได้นะครับ อือฮึ อ่ะและต้องตีเท่าไหร่ครับผมนะเรามาดูในส่วนของร้านค้ากันหน่อยดีกว่านะครับผมนะถ้าต้องการจะตีนะครับผมนะอ่าใช้เท่านี้เลยครับจะใช้ สองพัน นะครับผมนะ สองพัน เบอร์เกอร์นะครับผมนะเบอร์เกอร์ตรงส่วนนี้ก็พอได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเข้าสามารถปลดล็อก area ที่สี่ได้นะครับนะ อ่าพอเสร็จปุ๊บก็เข้าไปปลดล็อก area ที่สี่เลยนะครับ อ่า ปลดล็อก area ที่สี่ครับผมนะนี่คือ area ที่เราจะได้ทรัพยากรในการฟาร์มเยอะมากนะครับผมนะก็อย่าลืมว่าเวลาก่อนฟาร์มเนี่ยก็คลิกเข้าไปนะครับผมนะแล้วก็ทำการใส่นักเรียนให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นนะครับผมก็เราถึงจะเริ่มการฟาร์มนะครับผมนะพอได้ตรงนี้เนี่ยเราก็ติ๊กตรงส่วนนี้ได้มันก็จะได้ของเยอะขึ้นนะตามความเหมาะสมนะครับโดยด่านที่สี่นะครับผมนะมีจุดที่เราจะแนะนำในการฟาร์มนะครับผมนะแต่ละอันดังต่อไปนี้เลยครับ อ่ะถ้าเกิดเราต้องการนะครับผมนะฟาร์มในส่วนของอ่าพวกทรัพยากรนะครับผมอย่างเช่น อ่าชิปนะครับนะ คือต้องบอกไว้ก่อนว่า area ที่สี่เนี่ยนอกจากการฟาร์มตัวส่วนนี้แล้วเนี่ยมันจะได้ในส่วนของวัตถุดิบลงยุคด้วยนะครับผมนะซึ่งแต่ละอันแต่ละอันก็เป็นวัตถุดิบลงยุคขั้นสูงทั้งนั้นนะแล้วก็ใช้ ยี่สิบ action point นะครับผมในการฟาร์มแต่ละจุด อืมก็แนะนำไปครับอย่างแรกเลยนะผมก็ขอแนะนำนะครับผมในส่วนของ อ่า ไอ้นี่ ฟาร์มชิปนะครับนะฟาร์มชิปก็จะมีหน้าตาด่านประมาณนี้นะครับ อ่านี่ครับผมหน้าตา area ที่สี่นะครับนะก็อย่างที่เห็นว่ามีค่อนข้างจะหลายจุดอยู่นะที่ หน้าฟาร์มนะครับนะ อ่าจุดที่สามารถฟาร์มชิปนะครับผมนะจะมีสองจุดก็คือ อ่าตำแหน่งนะครับนะก็คือ สอง เอ นะครับผมนะกับ สาม เอ นะครับผมนะ อ่า สอง เอ กับ สาม เอ นะครับนะคือจุดที่ฟาร์มชิปดีมากนะเพราะว่าตำแหน่ง สอง เอ นะครับผมนะมันจะเป็นการฟาร์มและได้ของหลายๆอย่างแต่เน้นในเรื่องของการทำชิปนะครับนะส่วน สาม เอ เนี่ยจะเน้น ในส่วนของชิปเต็มๆเลยนะครับ อ่า ต่อไปครับผมนะก็คือฟาร์ม field นะครับผม field เนี่ยก็จะเป็น สอง บี นะครับผมนะกับ สาม บี นะครับนะ สอง บี กับ สาม บี เลย อืมนะน่าจะดีสุดนะครับนะ อืม สอง บี กับ สาม บี ครับผมแล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายนะครับผมนะก็คือการจุดฟาร์มเบอร์เกอร์นะครับผมนะก็อยู่ในส่วนของ สอง ซี นะครับผมนะกับ สาม ซี นะครับนะอันนี้คือจุดฟาร์มที่ได้อ่าเบอร์เกอร์นะครับผมนะคุ้มที่สุดแล้ว อือฮึ อ่ามีแค่นี้นะครับผมนะ แน่นอนครับผมว่าระหว่างที่เราตีพวกนี้เนี่ยมันจะมีการที่ศัตรูจะมีตีด่านคืนด้วยนะครับนะซึ่งถ้าเกิดตีด่านคืนตัวส่วนนี้มันก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าเราก็แค่ตีคืนกลับไปและเวลาเราตีคืนกลับไปเนี่ยเราจะได้เพชรในการไปยึดฐานกลับด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยแนะนำเลยนะครับว่าไปฟาร์มให้เรียบร้อยเมื่อเราปลดล็อกครับผมนะทุกอย่างครบแล้วนะครับนะมันก็จะมีในส่วนของ Challenger นะครับผมนะซึ่งอยู่ area สุดท้าย area สุดท้ายตามไปด้วยนะครับนะ อ่ะซึ่งบอกไว้ก่อนว่า Challenger ตรงส่วนนี้ถือว่าค่อนข้างจะยากมากนะครับผมนะ แล้วเราจะผ่านด่านยังไงครับสำหรับกิจกรรมรอบนี้เนี่ยเราสามารถจะยืมเพื่อนนะครับผมในการเคลียร์ด่านได้นะถ้าเกิดเราเล่นไม่ไหวจริงๆสมมุติถ้าเกิด area ที่สี่เนี่ยบางคนที่เลเวลยังต่ำอยู่นะครับนะก็สามารถครับผมนะกดเข้าไปนะครับผมนะปุ๊บนะครับนะพอตีเข้าไปด่านปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะยืมเพื่อนนะครับผมในการเล่นด่านได้หนึ่งครั้งนะครับนะแน่นอนว่าเพื่อนที่เรายืมเนี่ยก็สามารถยืมได้แค่หนึ่งครั้งต่อวันเท่านั้นนะ อ่านะครับผมเนี่ยยืมเพื่อนได้หนึ่งครั้งต่อวันนะครับนะ ทีนี้เรามาสรุปครับผมในส่วนของแนวทางกันละกันนะครับว่าเราควรจะ ทำอะไรก่อนบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับผม step ที่หนึ่งเลยนะก็คือการยึดครองพื้นที่นะครับนะ
おかえりなさい。
อ่ะมาปุ๊บครับผมนะให้ทำการไล่ยึดครองพื้นที่ครับผมนะตั้งแต่ area นะครับผมนะที่หนึ่งนะครับนะให้เรียบร้อยเลยจนถึง area ที่สี่นะ พอยึดครองพื้นที่เสร็จปุ๊บนะครับนะเราถึงจะเริ่มนะครับผมนะ เออต้องบอกต้องเปิด area นะครับผมนะเปิด area ไปถึง area สี่ให้ไวที่สุดพอได้นะครับผมนะเปิด area ถึง area ที่สี่เสร็จปุ๊บเนี่ยเราค่อยไล่ทำการยึดครองพื้นที่ทั้งหมดนะครับนะไล่ตีพวกศัตรูที่อยู่ในด่านเปิด map นะครับผมให้เรียบนะครับนะอย่าเพิ่งอัพฐานนะครับนะเพราะว่ามันจะมีการสั่งอัพฐานด้วยนะครับซึ่งอัพฐานขึ้นมาเนี่ยก็จะมีการนะครับผมนะใช้แต้มพวกนี้นะครับผมนะอัพขึ้นมาถามว่า ฐานเนี่ยอัพแล้วได้อะไรบ้างครับผมนะมันจะได้เงินนะครับผมนะทรัพยากรเพิ่มมากขึ้น เห็นไหมครับนะแล้วก็เศษนะครับผมเราจะได้เศษ elite มา ดังนั้นเนี่ยการอัพฐานนะครับผมนะคือเอาไว้ควรหลังสุดเลย เริ่มต้นเนี่ยพยายามยึดคอเปิด map นะครับผมอย่าเปิด map ยึดคอพื้นที่ และก็เริ่มทำการอัพฐาน พออัพฐานเสร็จปุ๊บนะครับผมนะครบทุกอย่างแล้วถึงจะเริ่มทำการลงด่านฟาร์มของนะครับนะส่วนใครจะฟาร์มของนี่ก็ไป area ที่สี่นะครับผมนะแล้วก็เลือกเอาตามใจชอบว่าอยากจะฟาร์มอะไรด่านไหนนะครับนะอ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของสรุปครับผมแนวทางการเล่นกิจกรรม อา ห้า นะครับผมนะก็มีเพียงเท่านี้นะครับนะ
お待ちしておりました。先生。
อ่ะแน่นอนครับผมว่าหากใครงงนะครับผมนะก็ลองดูในส่วนของตัวงานกิจกรรมก็ได้นะครับนะในส่วนของตัวกิจกรรมเนี่ยอย่างที่บอกครับผมว่าร้านค้านะครับผมนะค่อนข้างจะมีของเยอะมากครับผมนะดังนั้นเนี่ยเราก็จะฟาร์มครับผมค่อนข้างจะได้
お祭り会皆さんを手伝うの楽しいですね。
มีเวลาเยอะเหลือเกินในการฟาร์มแต่ละอย่างแต่ละอย่างนะของที่เลือกก็เลือกดีๆก็แล้วกันเพราะว่า Action Point ครับผมที่เราลงทุนไปเนี่ยเดี๋ยวหลังๆเนี่ยมันจะมีเพชรครับผมของรางวัลต่างๆตามมาด้วยนะยังไงก็พยายามครับผม ประหยัดใช้เยอะๆกันละกันนะครับนะถามว่าพี่ครับผมกิจกรรมนี้อัด Action Point คุ้มไหมครับโดยส่วนตัวผมถือว่าเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่อัด Action Point ก็คุ้มใช้ได้ถึงระดับหนึ่งเลยนะ อ่าโอเคนะครับนะ ยังไงก็แนวทางการเล่นก็น่าจะสรุปได้เพียงเท่านี้นะครับนะหวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเหล่าเซนเซทั้งหลายโดยเฉพาะเซนเซที่เพิ่งจะมาเล่นเกมนี้ครั้งแรกครับผมบอกได้เลยว่าตอนมาครั้งแรกนี่ผมมึนเลยนะครับนะเพราะว่าไม่มีใครมาทำไกด์บอกว่าเอ้ยต้องไปฟาร์มจุดไหนหรือเปิดจุดไหนนะครับนะอันนี้เรามาสรุปให้ทุกท่านเรียบร้อยแล้วหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามนะครับผมนะเป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ